สวัสดีครับ ผม Pimrat Vatcharakul นะครับ รหัสนักศึกษา 5401001620141 นะฮะ วันนี้ผมจะมาทำที่วางเท้าต่อบทที่ 2 นะครับ ขั้นตอนแรกนะฮะ เราจะเข้าไปที่ เปิดไอ้นี่เลยฮะ ชั้นวางเท้าที่จะทำตอนบทที่ 2 ครับ จากนั้นเราก็จะวาดสี่เหลี่ยมลงไป สี่เหลี่ยมตรงนี้นะ ต้อง select plane ก่อนนะฮะ แล้วก็ sketch ลงใส่หน้านี้นะ แล้วก็วาดสี่เหลี่ยมลงไป จากนั้นกำหนดขนาดครับ ให้ตรงนี้เป็น 10 ตรงนี้เป็น 6 นะฮะ เส้นนี้กับ เส้นนี้ 1 มิล เส้นนี้กับ 2 มิลนะฮะ ปั๊บ ก็จะได้แล้ว จากนั้นทำการ x นะ ลงไป 1 มิลนะ ลงฟุบมันก็จะบุบลงไปอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ใส่แกนอ้างอิงนะครับ เข้าไปที่ นี่ ไปที่ Hexia นะฮะ Hexia อยู่ไหนวะ จากนั้นเลือกคำสั่ง Hexia นะฮะ เราเลือกที่ผิวชิ้นงานจุดหนึ่งนะฮะ ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง เราได้แกนอ้างอิงนะฮะ จากนั้นกดถูกใจ กดตกลง แล้วผมเข้าไปที่ line linear pattern นะฮะ แล้วก็ กดที่ line นี้ เส้นนี้เป็น 7.2 กับ 10 นะครับ เรากดที่ตัวที่เราทำไว้นะฮะ กลับด้านสักเล็กน้อย ปัด ฮะ กด บักแล้ว กลับไปกลับมานะฮะ ครับ แล้วก็ข้างล่างนะฮะ กดเป็นเส้นนี้นะ เสร็จ 12.5 นะ นี่ 12.5 แล้วก็ตรงนี้เป็น 8 นะฮะ แล้วทำการกลับด้านสักเล็กน้อย ครับ เราก็เข้าไปที่ Instant to Skip นะครับ ปั๊มนะ เลือก แล้วก็บอกว่าให้เลือกเอาตัว บริเวณกลางชิ้นส่วน8จุดนะฮะ นะครับ จากนั้นเลือกจุดตรงกลางของชิ้นงาน 8 จุดนะฮะ ผมจะดู ก่อนนะ ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ ข้างบน 1 2 3 ตัวนี้นะ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ ด้านอีกหนึ่ง เพื่อความชัวร์นะฮะ ช้าหน่อย ช้าแต่ชัวร์ ช้าแต่ชัวร์ โอเคป่ะ ฮึบ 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 นะฮะ ฮึบ ของกันแหลกซะเหลือ เกินนะครับผม โอเค เรียบร้อยครับผม จากนั้นก็กดโอเคเลยฮะ เช็คก่อน เอาไหม จากนั้นก็จะสร้างแพลนขึ้นมานะครับ เข้าไปที่ นี่นะฮะ พาง กับแพลนนี้นะ เอาเป็น 90 องศาเท่านั้น นะจ๊ะ ร้อยครับ จากนั้นคลิกที่ตรงกลางชิ้นงาน ริง แล้วก็สร้างรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมา 5นะครับ แล้วก็วาดสี่เหลี่ยม สวัสดี dimension นะครับ 80เสร็จแล้วจะทำการ extrude ดึงภาพออกมา 3 มิลนะครับแม่
เอามีนะคุณตีม
3 มิลลิเมตรครับ
ดูเลยครับ คุณชาคริตคุณปฏิพลครับ
ครับ และนี่ก็คือ
วัตถุดิบวันนี้คืออะไรครับคุณปฏิพงศ์
คอนเซ็ปต์นี้ของเขาก็คือชั้นวางเท้านะครับ
อ๋อแล้วท่านประธานให้วัตถุดิบอะไรมาบ้างครับ
ผมจะทำชั้นวางเท้าที่นุ่มเท้าที่สุดเลยครับ
ผมครับ
เออ แล้วก็ fillet นะฮะ fillet
ตบมือหน้ามาหน้ามาตบมือ
ชิ้นงานนะครับ
ตบมือหน้ามา
ขอเล่นเฟซหน่อยนะครับ กูทำงานอยู่นะครับ บอกเลย ในเรื่องนี้เป็น1นะครับ โอ้ย fillet ส่วนที่ออกมาเดี๋ยวจะบาดเท้าครับ เดี๋ยวจะบาดเท้า
มา เอ้า ตบมือเร็วๆ มือ หลังนกนี่ติดกินข้าว
เรา fillet ทีละข้างกันครับแหลกเหลือเกิน
แต่ว่าคอมของคุณแรงนะคุณซื้อ
เขาไม่รู้เป็นอะไรนะครับน่าจะเป็นไวรัสแดกเข้าไปแล้วนะครับ ผมว่าแล้ว
อ่ะนี่ ไม่แพ้เดียวเครื่อง23,000นะครับ
คือผมใช้งานหนักครับ เพราะผมฝึกซ้อมนานนะครับ ในการทำแต่ละครั้งนี้ผมต้องทำอย่างเชี่ยวชาญนะครับผมก่อนจะมาอัดคลิปวิดีโอให้อาจารย์ดูนะครับ
นี่คืออะไรเนี่ย ดูได้ เฮ้ยอยู่ไร เป็นสอบอ่ะ
หลุดอีกแล้วนะครับแม่
ไม่ว่านะ
กวนตีนกูแล้วครับแม่
ไม่ว่า
ไม่ไหวแล้วครับ ผมต้อง fillet ทีละขอบครับ
ไม่นั่งอะไรเงี้ย
ทีละเพลแล้วกันครับผมไม่ไหวแล้วครับ
ไป ไม่
ช้าเหลือเกิน
สงคราม ไม่ลบไหม
Fillet จะทำกันอย่างเชื่องช้านะครับ
อืม อืม
อ่ะ เรียบร้อยครับ ขาดไปอีกหนึ่ง fillet ครับ ใส่สีครับ เป็นพลาสติกแล้วกัน เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยครับที่ดีจักรยานผม ขอบคุณครับ